บ่าวนองก็ บอกวิธีเลี้ยงจนได้ขาย เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกดินเนี่ยจังหน่อยพี่น้องอากาศเปลี่ยนเนาะย่านปลาน็อกครับผมก็ค่อยมาเบิ่งคือกันครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยปลาเฮาก็จะน็อกครับผมเพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกลงมาทั้งฝนทั้งอยากลมหนาวเนี่ยบานอากาศเปลี่ยนเพิ่นก็ถามบ่าวนองมาว่าน้ำบ่เน่าบ่เสียบ่ครับบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ถ่ายเพิ่นว่านะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้น้ำตัวนี้ ก็คือเพิ่นสีนี้เลยพี่น้องบ่ได้น้ำเน่าน้ำเสียเลยพี่น้องเป็นน้ำสีนี้เลยครับเป็นน้ำดินดินดากเนาะครับเนาะ ว่าง่ายๆคือดิน ดินหินดินดากเป็นออกน้ำสีเขียวจังซั่นแห้งตะดีพี่น้องเป็นน้ำสีนี้เนาะครับเนาะบ่อนั่นก็เขียวคือกันกลายเป็นน้ำใสเขียวพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง มาอัปเดตเบิ่ง ปลาดุกยักษ์ปลาดุกอุยครับพี่น้องบ่าวนองก็สิลงแต่ปลาดุกคือเก่าเพราะว่าเลี้ยงหลายปลาเนาะ เดี๋ยวบ่าวนองสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกอุยเนาะครับเนาะ เอิ้นง่ายๆก็คือปลาดุก ไอ้ บิ๊กอุยพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือบิ๊กอุยเนาะครับเนาะ ถ้าเอิ้นอีกจังหนึ่งก็คือปลาดุกนาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนองก็พาพี่น้องไปเบิ่งครับผมเบิ่งส้มบรรยากาศข้างหลังของบ่าวนองเนาะปลูกดอกไม้ไว้ครับผมถ้ายืนพี่น้องสิบ่เห็นดอกไม้นะครับ <laughs> ก็เลยนั่งเอาเลยครับผม นี่แหละครับผมไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมบ่าวนองพาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุก ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับเนาะเดือนอีกจังหนึ่งก็คือ ปลาดุก ปลาดุกนานะพี่น้องเบิ่งเลยครับผม พุพุพุครับผม ปลาดุกบิ๊กอุยสายพันธุ์ปลาดุกนาเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเอามาไว้ หิมหิมฟังให้เพิ่นขึ้นมากินเลย โอ้ครับ เบิ่งที่แหละครับตอนสอดแห้งครับกำลังไงพี่น้องรุ่นนี้เนาะ บ่าวน้องก็ซื้อมาเอามาลงนี่อยู่ประมาณ พันกว่าตัวอยู่พี่น้อง อยู่บ่อนี่เนาะ เบิ่งเลยครับ กำลังสิตัวใหญ่แล้ว กำลังสิกินดีเลยครับ ก็ขายไปนำได้พี่น้อง นี่ครับเบิ่งเลย เพราะว่าเป็นปลาดุกบิ๊กอุยรุ่นนี้ก็คือ ใหญ่ไว้อยู่พี่น้องบิ๊กอุยสายพันธุ์ปลาดุกนานี่ครับ เลยพาพี่น้องมา เบิ่งเลยพูน พูนพูนพูนเป็นตะเบิงครับผม ปลาพันกว่าโตเลยครับพี่น้อง พูนครับ ก็ย้อนเพิ่นสิใหญ่ครับถ้าใหญ่นี่แห้งแต่เป็นตะเบิงแห้งเนาะครับเนาะ อากาศก็เย็นแหน่จักหน่อยเพิ่นก็กินอาหารบ่ค่อยดีครับพี่น้องเพราะว่าหน้านี้เนาะเฮาก็ให้กินซ้ำ ให้อาหารซ้ำหนึ่งเฮาก็พอครับผม เพราะเพิ่นกินอาหารบ่ดีแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องนี่เบิ่งเลยกินดีอยู่เด้ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่เบิ่งดีครับ น่าเบิ่งเลยตอนซ้อนเด้อพี่น้อง รุ่นนี้ก็จักหน่อยก็สิได้ขายกันละพี่น้อง บ่แม่นสิ สองสาม เดือนแล้วบ่ครับ อืม เบิ่งเลยครับผม อู้นะครับพี่น้องเป็นตะเบิงเป็นตะแง่งเนาะ นี่ครับผมขนาดบ่อนะครับเนาะหาพี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิงที่หลังเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะครับเนาะ ความกว้างพี่น้องอยู่เจ็ดเมตรครับผมความยาวนี่สิบเอ็ดเมตรเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดไว้อยู่จังซี่แหละครับผมก็พอได้ให้พี่น้องได้เข้ามา เบิ่งนำของบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็ บอกวิธีเลี้ยงจนได้ขายพี่น้อง รุ่นนี้ของบ่าวน้องนี่ให้อาหารลดต้นทุนแหละครับผมอาหารก่อนของบ่าวน้องเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกดินเนี่ยจังหน่อยพี่น้องแห่งย่านปลาเพราะว่าอากาศเปลี่ยนเนาะย่านปลาน็อกครับผมก็ค่อยมาเบิ่งคือกันครับ เพราะว่าของบ่าวน้องนี่ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยปลาเฮาก็จะน็อกครับผมเพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกลงมาทั้งฝนทั้งอยากลมหนาวเนี่ยบานอากาศเปลี่ยนแห่งย่านแต่ปลาในบ่อรวมของบ่าวน้องน็อกเนาะแต่ว่าปลาดุกนี่บ่เป็นหยังครับผม ความเลิกนี่เมตรนึงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเลิกเนาะครับเนาะ เบิ่งสีวานมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ครับเบิ่งเลยพุ่นพุ่นพุ่น เฮาก็วานจังซี่แหละพี่น้องกะว่าเพิ่น กินแน่นี่นี่กำลังสิอิ่มเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นปลารุ่นน้อยเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ พูดมุมกว้างๆก็เป็นแต่เบิ่งม่วนอยู่นี่ก็อยู่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ พี่เพิ่นก็สิมาเล่นใกล้ๆเลยมากินใกล้ๆ เลี้ยงไว้ก็พอได้เบิ่งได้แง่งสิล่ะพี่น้อง ปลาซิวก็มีเด้ครับผมเพราะว่าปลาซิวเพิ่นก็ หลอดทอมาเนาะตอนน้ำน้ำขึ้นมาว่าหั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เข้ามาในทอเทิงปลาซิวเทิงกุ้งเด้ครับ เพราะว่าบ่อนี่บ่าวน้องก็เคย สูบขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเฮาก็ดูดขึ้นเบิดบ่อเลยถ้าจับปลาครับผม บ่อนี่สิสูบให้พี่น้องเบิ่งสองเทื่อแล้วครับตอนนั้นก็สิเป็นปลาดุก ปลาดุกกันรุ่นใหญ่เนาะครับเนาะตอนปลาดุกยักษ์บ่าวน้องเอามาเลี้ยงไว้ นี่ครับต่อมาก็เป็นปลาดุกอุยดุกอุยรุ่นนั้นก็ขายเบิดแล้วพี่น้อง นี่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับกำลังแล้วครับนี่กำลังตัวใหญ่เนาะ กำลังสิตัวใหญ่ตัวงามแน่ เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งเลย ก็สิเป็นเมนูเฮาได้เนาะครับเนาะ คือเลี้ยงไว้แล้วนี่แป๊บเดียวพี่น้องเฮาก็ได้ขายนะครับเนาะอยู่ประมาณ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สิ เริ่มได้ขายก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแต่ว่าบ่าวน้องว่าอยากให้ขายประมาณสี่เดือนเฮาจะได้ราคาดีกว่าเนาะครับเนาะ ถ้าขายอยู่ประมาณสามเดือนพี่น้อง ก็สิได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดตัวโลเนาะครับเนาะ ประมาณสามเดือนถ้าสี่เดือนจะได้ดีกว่าห้าโตหกโตห้าโต สี่ห้าโตพี่น้อง ก็จะโลก็สิตัวใหญ่กว่ากันเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งครับ เพราะว่าปลาเฮาเลี้ยงไว้ใหญ่เท่าใดก็แฮ่งดีเลยครับเฮาก็จะได้ราคาดีเนาะครับเนาะ ของบ่าวน้องเลี้ยงไว้บ่พอบ่พอขายครับผม เพราะว่าจนได้ตึกเอาน้ำปลาสวายน้ำแน่ครับในบ่อปลาสวายบ่าวน้องก็ตึกขึ้นมาเอาปลาดุกเนาะเพราะว่าปลาดุกเพิ่นก็หลาย ตึกบ่ได้ก็โอ้ได้แต่แต่ปลาสวายพี่น้องเต็มแหอยู่ บ่าวน้องก็บดจนสิเป็นชั่วโมงพี่น้องจนค่ำซื่อๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลาที่มี เงียงทั้งเบิดเลยพี่น้องทั้งขาง สายขวาทั้งแผงหลังโอ้ยมีเบิดมันละบ่แม่นปลดง่ายๆพี่น้อง เราต้องใส่พวกสวิงพวกนี้เรา สอนมาเบิดเลยนะครับเนาะเอามาไว้มุมเดียวเราตักขึ้นเลย ถ้าเป็นแพเขียวบ่าวน้องว่าสิตักง่ายดีกว่ากันครับ เบิ่งครับผมตอนสอนที่ละ เลี้ยงไว้กับพอได้เบิ่งในแง่สิครับ อืมเริ่มอีกอิ่มพี่น้อง นี่ครับถ้าเฮาหายแล้วเพิ่นอยากกินจังซี่อิ่มจะบ่คือปลาดุกยักษ์ครับ ปลาดุกนี่ถ้ากินอิ่มแล้วเพิ่นก็จะ ไปไฟไปมันแล้วพี่น้องเป็นปลาดุกยักษ์นั่นบ่เหลือครับสิกินอยู่หั่นล่ะ เพิ่นนี่จะเป็นปลาดุกยักษ์สิกินนี่ครับเพิ่นบ่ นี่ซ้ำนี่พี่น้องบ่ต้องให้อีกครับผมเพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้ว ถ้าซ้ำนี่เนาะครับเนาะ พูดครับเพิ่นจะคอยขึ้นมากินแต่หัวบานเอาหัวขึ้นมาตอดกินเลยเบิ่งหันก็จะขึ้นมากินแบบเบิดตนเบิดโต นี่ครับ บ่าวน้องกับ เลี้ยงจนแต่น้อยๆแล้วพี่น้อง ก็อัปเดตให้พี่น้องมึงคือเก่าเนาะครับเนาะแต่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เดือนหนึ่งสองเดือนอาทิตย์หนึ่งจังสีบ่าวน้องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง จนได้ขายครับผมก็จนได้เอามาลงใหม่เนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ด อัปเดตหมุนเวียนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม นี่แหละครับผมน้ำของบ่าวน้องนี่ก็ ถึงน้ำอยู่จังซี่นี่เฮาก็บ่ต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำเพิ่นก็บ่เน่าบ่เสียเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ถามบ่าวน้องมาว่าน้ำบ่เน่าบ่เสียบ่ครับบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ถ่ายเพิ่นว่านะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้น้ำตัวนี้ ก็คือเพิ่นสีนี่เลยพี่น้อง เพราะว่าสีนี่ปลาสีงามเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้น้ำเน่าน้ำเสียเลยพี่น้องเป็นน้ำสีนี่เลยครับเป็นน้ำดินดินดากเนาะครับเนาะ ว่าง่ายๆคือดิน ดินหินดินดากบ้านเฮานั่นแหละครับถ้าสมมติว่าบ่าวน้องก็เคยสูบออกให้พี่น้องเบิ่งแล้วดูดออกเบิดน้องเลยเฮาเอากลับคืนมาครับเป็นสีนี่คือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเพราะว่าปลามันหลายเพิ่นก็กลายเป็นสี ออกสีเหลืองๆคือเก่าครับ
เย็นก็บ่ได้ใช้
อืมออกซิเจนก็บ่ได้ใส่พี่น้องใส่ธรรมชาติเลยครับผม เพราะว่าแต่ละบ่อนี่ครับแนมเบิ่งเลย บ่อปลาสวายของบ่าวน้องนั่นปลาปลาปลาสวายนี่หลายแห้ง เป็นออกน้ำสีเขียวจังซั่นแห้งตะดีพี่น้องเป็นน้ำสีนี่เนาะครับเนาะปลาเฮาแบบ ถือแสงแดดมาปลาก็สิบ่ฮ้อนครับผมเพราะว่ามันก็สิเป็นปลาแบบ ปลาหลายครับพี่น้องก็สิเลอะออกเป็นสีตะกอนใสพี่น้องบ่อนั่นเนาะเพราะว่าน้ำน้ำตัวนั้นเพิ่นไหลลงมาบ่าวน้องปล่อยออกเลยเป็นน้ำใสแป๊บเดียวก็ออกมาคือเก่าครับ เป็นน้ำออก สีขุ่นๆขุ่นอยู่นี่นี่ตัวนี้บ่อนี่ แม่นครับบ่อนั่นก็เขียวคือกันกลายเป็นน้ำใสเขียวพี่น้อง เพิ่นอยากออกใสอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นก็เป็นสีเขียว ถ้าตัวนี้เป็นเป็นบ่อนี่ก็คือเป็นปลาดุกปลาดุกที่เพิ่นจีบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะเพิ่นก็เลยเป็นสีออก นี่นะครับเหลืองๆเนาะแต่ว่าปลางามเด้พี่น้องเลี้ยงปลานี่ปลาเข็งปลานิ่นปลาตะเพียนอู้งามเบิดว่าถ้าเอามาเลี้ยงลงในบ่อจังสีนะครับเนาะ เอาปลาดุกยักษ์มาปล่อยลงแล้ว ก็ออกเหลืองครับพี่น้องเป็นน้ำดินหินดินดากนะครับเนาะ นี่แหละครับผมบ้านเฮาเอิ้นก็สิเอิ้นว่าดินดินดากดินเหนียวสินะพี่น้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศครับน้ำตามสวนน้ำกระบกแม่ละพี่น้องตัวนี้ก็คือบ่าวนองก็ต้องได้สูบน้ำจากในหนองครับเอามาเติมใส่ในคลอง คลองผักของบ่าวนองเนาะพอได้เอา หดเพิ่นไว้ครับพี่น้องนี่ก็ได้ยังได้กินได้ครับผมผักตบผักพาย นี่แหละครับ ทางนี้ก็จะเป็นผักกระแยงเต็มอยู่ เป็นสายเดี๋ยวจังหน่อยบ่าวนองก็จะเอาน้ำลงมาเติมไว้ พอได้ประมาณอาทิตย์หนึงเขาจะเอามาเติมอีกพี่น้องตามคลองนี่เนาะครับเนาะเขาก็จะต้นไม้เขาก็จะได้เขียวนี่ซ้ำตะไคร่ของบ่าวนองปกติตายเด้พี่น้อง บ่ตายเพราะว่ามีน้ำเลี้ยงได้ตลอดเนาะน้ำก็หลอดลงไปหาในสาเวลาเขาก็ดูดขึ้นมาคือเก่าครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ